สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ นี่ โซนนี้ตอนที่ผมอยู่นี่ก็จะเป็นเขาค้อนะครับ ก็เมื่อวาน พวกวัยรุ่นอินโดกลุ่มๆพี่ๆเขาก็ไปเที่ยวทับเบิกมาเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวเออหรือว่า Honda อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมไม่รู้เดี๋ยวผมต้องถามเจ้าของนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอ่อรีวิวรถร้อยห้าสิบกันนะครับ เป็นรถ รถคลาสสิกที่โคตรแรงโคตรจะแรงคันหนึ่งเลยก็ว่าได้ในประเทศไทยแล้วก็เป็นพี่ที่ทำ YouTube ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปชมกันดีกว่า ไป มาครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะ นี่นะครับช่อง <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋ออันนี้ช่องพี่เบลนะครับผม
ครับ ต้องเบลเคสอาร์ครับผม
วันนี้พี่เบลมาเที่ยวไหนครับ
วันนี้ผมมา ภูทับเบิกเขาค้อผมมากับกลุ่มวัยรุ่นอินโด
ครับผม
แต่ผมนัดกับพวกพวกพี่เขาแหละว่า คือว่าถ้ารถคันนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวผมจะมาภูทับเบิกเขาค้อนะอ่าเลยบอกบอกบอกในกลุ่มดูว่า มีใครจะไปบ้างไหมอ่าเลยเลยให้ไปแจ้งลูกโซนกันดู
อืมก็เลยนัดมารวมกัน
แต่ก็ มามาเยอะกันเหมือนที่น้องๆเห็นเมื่อวานเนาะแต่น้องไม่ได้ถ่ายคลิป ใช่ไหม
ใช่ครับใช่มาไม่ทัน
เออก็มาน่าจะประมาณสองสามร้อยคันน่าจะได้นะ
อืมวัยรุ่นเฉพาะวัยรุ่นอินโดเลยใช่ไหมพี่
อ่าวัยรุ่นอินโดหมดเลยมีกลุ่มวัยรุ่นอินโดหมดเลยแล้วก็ชวนพวก ยูทูบเบอร์เลยจะมาด้วยเนี่ยมาเจอกัน ใช่ครับ
เมื่อวานไปเที่ยวไหนกันมาพี่
เมื่อวานไป ภูทับเบิกขึ้นขึ้นภูทับเบิกไป
อ๋อ
แล้วก็ลงมา แล้วก็มานอนที่เนี่ยที่เนี่ยเขาค้อใช่ไหมอำเภอเขาค้อ
ใช่พี่พี่มานอนกี่คืนนะคืนเดียวใช่ไหม
คืนเดียวคืนเดียวครับ
เมื่อเมื่อคืนพี่เมื่อวานอะไปโดนอะไรมาพี่
มีอุบัติเหตุนิดหน่อย
โอ
ครับผม้ ถีบรถในน้องแล้วรุ่นน้องมันมันหลับกลางอากาศ ผมก็เลยเสียหลักล้ม
แล้วล้มข้างไหนพี่แล้วคันนี้เหรอ
ล้มขวาล้มขวาครับ ดูเหมือนดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ ใช่
เนี่ย นี่ค้ำไปครับ
โอ
ค้ำพื้น
้
นี่ครับตรงนี้หนักสุด อันนี้งอเลย
อันนี้เบี้ยวเลยเนาะ
อันนี้แข็งมากนะผมกล้าพูดเลยว่าพ่อทำชิ้นนี้แข็งมากแต่งอได้ ก็ถือว่าใช้ได้กินหายไปเลย แต่ต้อง
ล้มหนักไหมพี่
ก็ใช้ได้แหละหมายถึงรถหรือคนอ่ะ <laughs> ก็ได้แหละได้แหละมันก็เหมือนแล้วมาขี่มาก็เกือบเกือบร้อยแล้วมั้งแล้วก็ล้มสไลด์ไป
มาพี่เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว อ๋อระยะไอความเร็วเกือบร้อยแล้วล้ม
อืม เกือบร้อยเกือบร้อยครับเพราะถีบถีบถีบกันสองข้างไงพี่ถีบซ้ายคนหนึ่งถีบขวาอืมเนี่ยกินท่อหายไปเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
นะ อ๋อ
หายไปเลยเนื้อหายไปเลย
เป็นรอย
ใช่ครับอันนี้ก็มีนิดหน่อยนิดหน่อยเสียดายอ่ะยังใหม่เลยอ่ะนี่ ยังได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยเออเสียดายท่อ
ข้อเป็นของสแตนเลสนะพี่
ก็เป็นท่อสแตนเลสตัวเนี้ยผมซื้อแต่กระบอกมาแล้วพวกคอท่อกับไส้ท่อนี่คือ พี เอ็กซ์ Cycle จัดให้หมดเลย
มาเดี๋ยววันนี้
ครับผม
จะมารีวิวรถพี่มา
อืม
อ่าต้องถามก่อนเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรุ่นอะไรพี่มันเป็นดีมหรือว่าอะไร
ครับผม ตัวนี้มัน เป็นถ้าเขา มันเป็นดีมรหัสดีมร้อยตัวแรกในประเทศไทย
ดีม ร้อยซีซีเหรอพี่
ครับดีมร้อยตัวแรกก็คือรุ่นตัวนี้เลย
อ๋อ
ครับส่วนในตัวที่เขาเรียกกันว่าคูรุสภาคูรุสภา
อันนั้นร้อยสิบ
มันก็คือตัวนี้แหละแต่เป็นสีขาวนึกเห็นไหมที่รถครูสมัยก่อนเขาขี่กันรถเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะใช่อันนั้นก็คือครูรุสภาเลยสีขาวแต่พวกเนี้ยเขาไม่ได้เรียกครูรุสภาเขาเรียกกันว่าดีมท้ายดีมร้อยท้ายเป็ด
อ๋อ ครับ ใช่สีขาวล้วน ท้ายอ๋อดีมร้อยท้ายเป็ดนะครับ
อ่าเขาเรียกท้ายเป็ดครับแต่ว่าทรงเนี้ยจะเป็นทรงที่รถคลาสสิกเอามาขี่มากที่สุด เพราะทรงมันผมว่ามันดูโบราณอะไรเนี่ย
อืม ใช่เก้าศูนย์
ดีสุด ใช่ครับอันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมานะผมซื้อมาประมาณเดือน เมษา
ได้มาเท่าไหร่
อ่า เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันแล้วมาปั้น
ใช่เจ็ดพันกว่าบาทมีเล่มอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะ
มือ อืมเลยครบ
แล้วก็ เอามาซื้อมาเพื่อวางเครื่อง ครับส่วนในเครื่องตัวเนี้ย ก็เหมือนกับเจ็ตนั่นแหละซื้อรถมาทั้งคัน
อ๋อ
ซื้อรถมาทั้งคัน
ของพี่ซื้อรถ ซี บี อาร์ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับซื้อซื้อซื้อรถ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบมาทั้งคันเลย
ตระกูล R ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับแล้วก็หัวตัวชีนะซื้อมาก็เพื่อเอาเครื่อง
อ๋อ อันนี้เป็นหัวฉีดใช่ป่ะพี่
หัวฉีดหัวฉีดครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ซื้อมาเพื่อเอาเครื่องแล้วก็พวกโครงพวกชุดไฟอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ
มาแปลงเหรอแล้วโครงนี่ไม่ใช่ของเดิมตัดออกใช่ป่ะ
ใช่ครับเอามาใส่ โครงนี่โครงของของเนี่ยคือตัดทิ้งไปเลย เวลาตามก็คือมีเด็กมาหลับมาจับก่อนไง อ่าแล้วก็ ไอโครงเนี่ยเป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าเอามาทำใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย มันไม่แข็งมันใช้ไม่ได้องศามันไม่ได้ก็เลยเราต้องมาตัดต่อแต่งอะไรใหม่ๆหมด
ใช่
มันเลยเลยออกมาในสภาพนี้แหละ
แล้วความรู้สึกเป็นไงพี่จางจากรถเดิมมากไหม
รถเดิมหมายถึงดื่มร้อยเดิมๆไหม
ร้อยร้อยซีซีอะพี่
โอ้มันคนละเรื่องอยู่แล้ว <laughs> มันก็ดึงขึ้นก็อารมณ์เหมือนกับการขี่ ยังไงมันขี่โซนิกเครื่อง ซี บี อาร์ อย่างนั้นแหละมันก็จะดึงกันเนาะ
อืม แล้วความเร็วตอนที่พี่ขี่มานี่
ความเร็วไม่เยอะครับคันนี้พูดได้พูดกล้าพูดเต็มปากเลยว่าสภาพนี้รถนี้ความเร็วไม่เยอะความเร็วอยู่ที่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบจีก็เยอะแล้ว
ขี่
แต่ว่าถ้ารถจริงๆถ้ารถมันวิ่งได้เต็มระบบนะแบบอยู่ในโซนิกอะไรแบบเนี้ย
อ่าครับพี่
ร้อยห้าสิบต้องมีต้องมี
แล้วร้อยยี่สิบนี่คือมันมันยังไม่หมดคันเร่งใช่ไหม
นั่งขี่ โอ้ไม่หมดเลยครับแต่ว่า
อ๋อ
รถเรานั่งมาเราทำมานั่งขี่เพื่อมาทริปเพื่อมาขึ้นทับเบิกแบบว่าขึ้นสบายๆเนี่ยผมเลยไล่สเตอร์มาใหญ่
สบายอ๋อ เน้นเที่ยวนะครับ
ใช่ครับเลยว่า
รถคันนี้
เอาแค่นี้พอแล้วเราวิ่งแค่นี้พอแล้วก็คือเราได้ save ตัวเองได้ไงเพราะว่าเรื่องความเร็วอะเนาะมันก็น่ากลัว
ครับผม
แต่เราเลย save ตัวเองแต่ว่าสภาพที่น้องเห็น ทุกอย่างสีหลุดสนิมอะไรพวกเนี้ยก็คือของเดิม ของเดิมที่ซื้อติดรถมาหมดเลย
คือพี่กาจะให้แบบดูคลาสสิกมากที่สุดใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่านี้คือของเดิมหมดเลยนะพวกที่สีหลุดหลุดมาเนี่ยแต่ว่าที่ของใหม่ๆก็มีเนี่ยพวกมีพวกใส่หม้อน้ำท่อ พวกไอขาเหยียบเบรกอะไรพวกเนี้ยคือเนี่ยเป็นของใหม่หมดเลย
หม้อน้ำของอะไรครับพี่
หม้อน้ำของมันเลยครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเลย ครับหม้อน้ำมันจะใหญ่ทะลุ
มันคือสแตนเลสหรือไทเทเนียมครับ
อะไรครับเอาตัวนี้เหรออ๋ออันนี้เป็นสเตนเลสครับ
ใช่อ่ะ อืมเหมือนไทเทเนียม
สเตนเลสแล้วก็มาควันมาควันเชื่อม
สวยมากเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็หม้อน้ำนี้ของเดิม ใช่ครับทำแค่สองเส้นแหละทำแค่สองเส้น
เออ วางเครื่องที่ไหนครับพี่
นี่พ่อเป็นคนวางหมดเลยครับพ่อเป็นคนจัดการหมดเลยอยู่อยู่อยู่ที่สงขลา
อ๋อพ่อพี่เบียววางครับ ครับผม
ใช่ครับอยู่ที่สงขลา
เออแต่ไม่ไม่รับวางให้ครับพี่
ไม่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  <laughs> พ่อทำทำให้รถลูกลูกลูกบ่าวตัวเองเดียว
เอาเลย อ๋อครับ แล้วท่อนี่โดนมาเท่าไหร่ครับพี่
ท่อเนี่ยซื้อซื้อแต่นี่นะซื้อแต่ปลายท่อมา
อ๋อซื้อปลายมาเฉยๆ
พันหกครับ
ของอะไรพี่
เป็นของสำนักที่อยู่ภาคกลางพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
พันหกเฉพาะปลายนอกนะ ส่วนเรื่องคอกับผาเนี่ยพี่เอ็กไซเคิลสปอนเซอร์ให้หมดเลย
อ๋อเดินให้
ครับแต่ว่าผมซื้อแค่พันหกไงใช่ครับ
สวยมากเลยพี่
แต่ถ้าเบ็ดเบ็ดเสร็จนะถ้าสมมติไปซื้อที่ร้านแล้วก็เขาทำแบบนี้ไงตีไว้สักสี่พันกว่าบาท อืม
สี่พันใช่
สี่พันกว่าบาทเพราะว่าคอกับรวมไส้อะมีมีสองพันห้าแน่นอน ใช่ครับผมสี่พันกว่าบาทเพราะว่ามันมันเป็นของ CBR ไง เราก็เลยต้องเดินเดินตามสูตรมันครับ
แล้ว ปลายนี่ของอะไรครับพี่ใช่ร้อยยี่ห้าไหม
อ่าทรงท่อเป็นทรงเดิมร้อยยี่สิบห้าครับ
อ่า
ไม่เอาหูยึดกันร้อนเพราะว่าเราอยากได้ทรงให้เหมือนกับท่อเดิมดีมร้อยที่สุดท่อเดิมดีมร้อยก็อยู่แบบนี้แหละแต่มันจะเล็กกว่านี้อันนี้ท่อมันจะใหญ่
ท่อมันจะคล้ายๆร้อยยี่ห้าเลยใช่ไหมพี่
อ่าไม่ใช่ท่อเดิมดีมร้อยจะเหมือนท่อคล้ายๆพวกท่อเวฟร้อยเก่าแบบนั้นเลยครับคล้ายๆแบบนั้นเลย
อ่า อ๋อ
ใช่ครับเราเลยอยากได้แบบนี้เพราะว่าไอเนี้ยจะช่วยให้เรื่องเสียงแบบ เงียบแล้วก็นุ่ม ไม่ดังน่ารำคาญ
แล้วก็วิ่งด้วยครับ
ก็วิ่งด้วยนะได้อยู่นะท่อนี้อืม ครับก็
แล้วพักเท้าหลังนี่
ตอนหลังไม่มีไม่มีครับตัดออกไปเลยมันไม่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 ใช่พักเท้าหลังหรอก
เอาออก ไม่มีคนซ้อนนะครับ
เปลี่ยน swing arm ตัวนี้แล้ว swing arm คือพวกพักเท้าอ่ะของรถรุ่นนี้มันจะอยู่ที่ arm เดิม
อ่าครับ
ถ้าเราเปลี่ยน swing arm ของรุ่นเวฟมาใส่เมื่อไหร่อ่ะก็ไม่มีคนซ้อนซ้อนไม่ได้ครับเพราะรถทำนั่งคนเดียว เนี่ยตรงนี้แบกของ
อืม
ตรงนี้แบกของอันนี้นั่งคนเดียวเปิดเบาะได้เลยแล้วเติมน้ำมัน
ไปบอกเติมน้ำมันได้เลย
ใช่ครับเบาะเป็นของซุปเปอร์ครับ
ไม่ต้องมีกุญแจเลยพี่
ไม่ต้องครับก็คือเป็นได้เลย
ซุปเปอร์ครับของเอ่อรุ่นตัวไหนครับ
ตัวไฟกลมอ่ะเคยเห็นป่ะสองพันสิบแปดอ่ะ
อ๋อตัวใหม่เลยใช่ไหมพี่
ตัวสองพันสิบแปดใช่ครับได้ไหน
นี่ มาใส่ได้ตรงตรงเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่ครับต้องแปลงแปลงไอหูเบาะนิดนึง
โอ้โหเอา
นิดเดียวนิดเดียวโคตรง่ายเลยไม่มีอะไรเลยง่ายมาก น้ำมันก็ถังเดิม
เติมอะไรพี่
ปั๊ม เก้าห้าปั๊มติ๊กฝั่งล่าง
อ๋อเก้าห้านะครับ
ใช่ครับปั๊มติ๊กฝั่งล่าง
แล้วโชคอะพี่โชคเห็นดำปีเลย
โช้คหลังโช้คหลังเป็นโช้คเดิม แอล อี ดี ครับโช้คเดิมติดรถซื้อมาซื้อมาซื้อมาห้าร้อยครับคู่หนึ่ง
อ๋อ แอล อี ดี ตัวใหม่ใช่ไหม
อ่า แอล อี ดี ร้อยยี่สิบห้าครับก็ถือว่าใช้ได้นะมันสูงก็สามสามศูนย์
พี่สีดำ อ๋อครับ
ความสูงมันครับเท่าเดิม ก็โอเคอยู่นะได้อยู่แต่ว่านี่โช้คมันจะกลับหลังมันนิดเดี๋ยวจะเห็นไหมมันจะเอียงเพราะว่าหูหูโช้คมันมาอยู่ตรงนี้
อ่า ครับผม
อืมก็โอเคนะรถเดินดี รถเดินดีเลย
ครับผมแล้วแม็กนี่ของเดิมครับ
แม็กนี่เป็นของ แอล อี ดี เหมือนกันครับร้อยสิบ ไอ อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับผม
ก็ต้องแปลงนิดนึง ต้องแปลงนิดนึงครับล้อหลังเนี่ยใส่ลงเลยแต่ว่าต้องมาเปลี่ยนพวกดุมสเตอร์อันนี้อันนี้ผมใส่ดุมสเตอร์เวฟร้อย ตอนแรกผมใส่ดุมผมใส่ arm เดิมมานั่นแหละแต่ว่าต้องแปลง อันนี้คือเรามาใส่เป็นช่วงหลังเวฟหมดแล้วครับ นี่ดุมสเตอร์เวฟร้อยเก่า
เรียบร้อยครับ
ล้อหลังอ่ะง่ายครับล้อหน้าต้องแปลงเพราะว่ารถรุ่นนี้มันเป็น มันเป็น drum ใช่ไหมมันเป็นมันเป็น drum มา
ใช่ใช่พี่รถรุ่นเก่ามันเป็นแบบ
ใช่ครับแล้วก็เราเลยมามาแปลงเป็น disc เราต้องใช้ ใช้แผงคอเดิมแผงคอเดิมครับแต่ว่า มาใช้โช้คหน้าของร้อยยี่สิบห้าบังลมครับทั้งชุดเลย แล้วก็ต้องมาคือไอ้ช่วงแผงคอเนี่ยดีมกับเวฟเนี่ยของดีมมันจะแคบกว่าเราก็ต้องมาเจียกระบอกโช้คฝั่งซ้ายครับ
ครับผม
กับกระปุกไม้เพื่อให้ใส่กันลง
อ๋อต้องมีการแปลง
อันนี้คือใส่ลงหมดเลยใช่ครับคือใส่ลงได้เลยพวกปั๊มนี่ก็เป็นปั๊มร้อยยี่สิบห้าสายเบรกเดิมเลยป่ะใช่ครับปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมใช่ไหมพี่ปั๊มร้อยยี่ห้าเดิมอ๋อ
ใช่ครับจานก็เป็นจานร้อยสิบไอพวกนั้นแหละ
ร้อยยี่ห้า L แล้วยางพี่ใช้ของอะไรพี่
ยางนี้ของเดิมมันสองห้าศูนย์หลังสองเจ็ดห้าอันนี้เปลี่ยนเป็นหน้าสองร้อยหลังสองสองห้าครับลดขนาดยางลงหน่อยเพราะว่าถ้าเราใช้ยางเดิมติดรถมันอ่ะมันหนักมันพาไปไม่รอดครับลองมาแล้วโดนมาแล้ว
หนักแล้ววิ่งอืด
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้โอเคนี่มีนี่แหละ ตะแกรงตะกร้าหน้าสแตนเลส
สแตนเลส
ใช่ครับของน้องนี่น้องนี่จัดจัดมาให้หมดเลย เป็นสแตนเลสครับแต่สนิมไม่ขึ้น อืมครับ ตะกร้าก็เป็นตะกร้าเดิมมันเบิกใหม่ครับ
สวยเลย
ใช่ครับตะกร้าเดิมนั้นเบิกใหม่
รถจะแนวออกเน้นทริปเน้นเที่ยวใช่ไหมพี่
ทำคลิปทำคลิปครับ
ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรแบบ
ใช่ครับ
บีบอะไรขนาดนั้น
ซิ่งไม่ได้หรอกสู้เพื่อนไม่ได้ไม่แรงขนาดนั้น
ใช่เปล่าพี่ล่าสุด
จริง
อ่ะขอฟังเสียงนะครับพี่
ครับผมนี่มาดูมีกล้วยสต็อปด้วยตัวหนึ่ง
มันคือมันคือไมค์อะไรครับ
เอามี เอพีไอด้วยนะ เอ พี ไอ ด้วยตัวหนึ่ง
กล่องใช่ป่ะพี่กล่องพีไอ
ใช่ครับอันนี้วัดรอบอันนี้เป็นวัด
นี่เดี๋ยวมาดูตอน
วัดรอบ รถมันก็เดินอย่างนี้เลยผมผมให้ให้อาจารย์เขาจูนว่า จูนเดินเบายังไงก็ได้ไม่ต้องเอาให้เหมือนเพื่อน เดี๋ยวจัดให้แบบนี้เลย
ก็เอายังไงก็ได้ไม่ให้เหมือนเลย นี่ครับฟังเสียง นิดนึงพี่ พอแล้วพอแล้ว
แค่นี้พอเกรงใจเขา
ใช่พี่ กลับกลับมาเลย
ประมาณนั้นครับ
โอ้ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่เบลจะไปไหนต่อครับ
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าทีมงานเขาจะขึ้นทับเบิกกันไหมแต่ถ้า ขึ้นแต่ผมต้องดูก่อนว่าทีมงานที่ผมจะกลับด้วยเขาขึ้นไหมทับเบิกถ้าเขาไม่ขึ้นผมก็ไม่ขึ้น
อ๋อครับผม
<laughs> นะเพราะว่าขึ้นทีนึงก็ไปกลับก็ต้องมี ห้าสิบโลมั้งได้เพราะว่ามันต้องขี่เข้าไปอีกใช่ไหมแล้วก็ขึ้นบนอีก
ใช่ครับพี่
มันจะมีประมาณห้าสิบหกสิบโลเนี่ยแล้วเวลาขึ้นแต่ละทีอ่ะมันไม่ใช่รถทั่วไปแบบเนี้ยมันจะยังไงมันกินเครื่องอ่ะเอาง่ายๆใช้กำลังเครื่องเยอะ
ใช้กำลังเครื่องเยอะด้วย
ยิงรถทำเครื่องขึ้นอ่ะถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่ว่า มันก็อาจจะ น่ากลัวนิดนึงถ้าเครื่องทำมาไม่ดีก็น่ากลัวบอกเลย
ใช่เดี๋ยวพาไม่ขึ้น
ใช่ครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยเกียร์หนึ่งเลยครับ
ก็ ที่หนึ่ง
หนึ่งยาวๆเลย
สองนี่ก็คือไหลลงเลย
ไม่ได้ครับสองนี่คือรอบตกเลยนั่นแหละคือรถรถถ้าเป็นรถออโต้ผมเห็นขึ้นนะพวกสกูปปี้อะไรพวกเนี้ยหมดปอกกันเลยอะขึ้นกันโอ้โหเหนื่อยยิ่งมันขึ้นยาก
<laughs> หมดปอก ครับเบิร์ก
ถนนที่นี่สุดยอดเลย
โอเคครับพี่ ถ้าคนติดตามพี่นี่ ติดตามได้ที่ไหนแล้วบ้างครับ
ช่อง Bell Ksr ครับชื่อ YouTube กับชื่อ
เบล
Facebook ชื่อเดียวกันเลย
อ๋อโอเคครับนี่ตามตามเสื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับใช่เลย
โอเคครับวันนี้ก็ พามาชมและรถพี่เบล
ครับผม
วันนี้ก็ไปก่อนนะครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วย